ล่าสุดนะครับมีรายงาน ออกมาอย่างเป็นทางการนะครับว่าก็คู่ของทางด้านโอเล็กซานเดอร์ อูซิกกับทางด้านไทสัน ฟิวรี่เนี่ยเตรียมจะเปิดศึกภาคสามกันครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง พักยกสองสี่ แอท พี วาย ยี่สิบสี่ ซึ่งคู่นี้นะครับก็อย่างที่ทราบกันดีว่าเคยเจอกันมา สองภาคเนาะก็คือในปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้งสองภาคเลย ครั้งแรกก็เป็นการล้มแชมป์โลกในรุ่นเฮฟวีเวทตอนนั้นก็ไทสัน ฟิวรี่ยังเป็นแชมป์โลกสาย ดับเบิลยู บี ซี อยู่ส่วนทางด้านโอเล็กซานเดอร์ อูซิกก็ เป็นแชมป์โลก สามสถาบันที่เหลือเออก็ปรากฏว่าครั้งนั้นนะไทสัน ฟิวรี่มาดีนะแล้วก็เออมันมีจุดเปลี่ยนอยู่นิดนึงก็คือทางด้านโอเล็กซานเดอร์ อูซิกมาได้นับไทสัน ฟิวรี่รู้สึกว่าจะยกไหนอะยกยกยกเก้าเนาะเออยกเก้าแล้วก็มายำใหญ่ยกสิบได้สองยกเนี่ยที่ว่าเป็นยกจะจ่าแจ้งแจ้งก็เลยทำให้ โอเล็กซานเดอร์ อูซิกจากที่ว่าเหมือนกับว่าเกมจะตามตามอยู่เพราะว่าตัวเล็กกว่าทางด้านไทสัน ฟิวรี่ค่อนข้างเยอะนะน้ำหนักต่างกันตั้งสี่สิบกว่าปอนด์นะเออก็เลยเป็นฝ่ายพลิกเกมกลับมาเอาชนะคะแนนไปได้แบบ เดือดเดือดสองต่อหนึ่งเสียงเนาะในครั้งนั้นซึ่งหลังจากนั้นนะครับถัดมาอีกประมาณหกเดือนด้วยกันคู่นี้ก็ได้มีการรีแมตช์กันอีกครั้งในปีเดียวกันนั่นเองก็ไฟเนี้ยทางด้านโอเล็กซานเดอร์ อูซิกตัวเล็กกว่าเยอะมากจริงทีนี้ไทสัน ฟิวรี่นี่ปล่อยน้ำหนักข่มทางด้านโอเล็กซานเดอร์ อูซิกมากกว่าหกสิบปอนด์นะเออไฟเนี้ยแต่ว่าโอเล็กซานเดอร์ อูซิกก็ใช้เชิงชกแล้วก็สไตล์การชกที่ ดูว่าจะนิ่งกว่าแล้วก็แก้เกมมาเป็นอย่างดีกว่าแล้วก็เป็นฝ่ายย้ำแค้นไทสัน ฟิวรี่ไปได้อีกครั้งด้วยสกอร์หนึ่งร้อยสิบหกต่อหนึ่งร้อยสองทั้งสามเสียงเลยก็เรียกได้ว่า เอาชนะกันค่อนข้างจะชัดเจนอยู่ไฟเนี้ยไม่เหมือนภาคแรกที่ว่าเหมือนกับว่าไทสัน ฟิวรี่ก็เชื่อว่าตัวเองชนะเออแต่ว่ามันก็ถ้าดูกันตามเนื้อผ้าแล้วโอเล็กซานเดอร์ อูซิกก็เป็นฝ่ายขยันมากกว่าแล้วก็ได้นับด้วยในยกที่เก้าแล้วก็มายำใหญ่ยกสิบอีกก็เลยทำให้เจ้าตัวพลิกล็อกเอาชนะไปได้ในครั้งนั้นซึ่ง ล่าสุดนะครับมีการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่าคู่นี้ก็คือคู่ของโอเล็กซานเดอร์ อูซิกกับไทสัน ฟิวรี่เตรียมที่จะเปิดศึก กันภาคสามเนาะ สำหรับการชกของคู่นี้จะเกิดขึ้นในปีหน้าก็คือปี สองพันยี่สิบหก ในวันที่ สิบแปด เมษายนที่เวมบลีย์สเตเดียมสหราชอาณาจักรหรือว่าประเทศอังกฤษนั่นเองซึ่งโอเล็กซานเดอร์ อูซิกก็มีพันธะอยู่นะก็คือจะต้อง ป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกรวมถึงล้มแชมป์โลกด้วยกับทางด้านเดเนียลดูบอยนักชกจากประเทศอังกฤษเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกในสายของ ไอ บี เอฟ ซึ่ง จะชกกันในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้ก็คือโอเล็กซานเดอร์ อูซิกต้องผ่านไฟนี้ไปนะ ไปได้ก่อนถึงจะได้รีแมตช์ภาคสามกับทางด้าน ไทสัน ฟิวรี่เออซึ่งก็ดูทรงแล้วก็มีโอกาสที่ทางด้านโอเล็กซานเดอร์ อูซิกน่าจะ ผ่านไปได้นะคู่นี้รู้สึกว่าจะเจอกันมา ครั้งหนึ่งแล้วหรือเปล่าวะผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมลองดูอ๋อเออใช่เอ่อเคยเจอกันมาครั้งแล้วแล้วก็เอ่อในครั้งนั้นน่ะ โอเล็กซานเดอร์ อูซิคก็เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่เก้าเออป้องกันแชมป์โลกทั้ง สามสถาบันเอาไว้ได้ในครั้งนั้นครั้งนี้ก็จะเป็นการรีแมตช์กันภาคสองในวันที่สิบเก้ากรกฎาคมซึ่งถ้าผ่านไฟนี้ไปได้ก็จะได้เปิดศึกไตรภาคแล้วคิดว่าน่าจะเป็นภาคสุดท้ายของทั้งคู่ก็คือกับทางด้านไทสัน ฟิวรี่ในปีหน้าในวันที่สิบแปดเมษายน ในปีหน้าครับ